จะมาสอนเล่นไฮไลท์นะครับ อย่างหนึ่ง ลูกซองผมจะสอนก่อนนะ เอาเป้าไปข้างๆแล้วก็กดตรงนี้ลากขึ้น จะโดนหัว กดตรงแถวนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้น จะมีสิทธิ์โดนหัวนะครับนี่ เราก็จะมาลองดูในนี้นะ เป้าข้างๆแล้วก็ลากขึ้น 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 เป้าข้างๆแล้วก็ลากขึ้นนี่นะครับ ลากขึ้น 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 จะประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าที่ผมใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับตั้งค่าที่ผมใช้ ปรับแต่งปุ่มก็จะประมาณนี้นะครับ ปุ่มยิงห้าสิบสาม ปุ่มเปลี่ยนปืนเจ็ดสิบสี่เอาไว้เล่นสไนนะ ปุ่มไอวอลเจ็ดสิบ ปุ่มนั่งเจ็ดสิบเอ็ดอันนี้คือใน iPad นะครับ ผมก็จะถนัดถนัดประมาณนี้นะ ใครอยากดูที่เหลือว่าแบบทั้งหมดเลยเนี่ย ก็จะ ผมก็จะทำคลิปแยกให้นะครับ ผมก็จะมาสอนสับสไนด้วยนะ ให้เราเปิดตัวนี้ไว้นะ นี่ครับ อันที่สามนะ ให้เราเปิดไว้นะครับ เพราะว่าปกติปิดเนี่ย มันจะสับไม่ได้นะ มันจะสับแต่มันจะไม่ซูมอย่างนี้ครับ มันจะไม่ซูมอย่างนี้นะ ถ้าซูมอย่างนี้มันจะมีโอกาสโดนมากขึ้นนะครับเนี่ย เป้าอยู่ข้างๆนะ ยิงโดน แต่ถ้าเกิดอันนี้เป้าอยู่ข้างๆ แต่ไม่ได้สโคปเนี่ย อันนี้เป้าโคปโดนนะ อันนี้ ซูมก็จะมีโอกาสโดนมากกว่านะครับ เราเปิดไว้นะ กดค้าง เปลี่ยนปืน กดค้างเปลี่ยนปืน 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 ใน ถ้าเป้าเรากรณีกรณีเป้าเราอยู่ประมาณนี้ ให้เรากระโดด ประมาณนี้เนาะ